ผมผมจะไม่ลงรถ เอา เอส เค อย่างเดียว
นี่คือ
เล่น เอส เค ก่อนเล่น เอส เค ก่อน
นี่คือบรรยากาศตอน
มึงอ่านออก
Airdrop นะครับผมในเซิร์ฟ Avengers City นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
ควาย เกี้ยงเลี้ยงอยู่เลย
ก็จะมีปากเสียงนิดนึงนะ สำหรับแก๊งชาวแก๊งเนาะ ประมาณนี้แหละ อืมคนออนตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดเนาะ ลั่นๆนะ
ไม่ให้ เอส เค มันเล่นอ่ะคนคนไหนจะเล่นก็ปล่อยแม่งอ่ะไม่ให้ เอส เค มันเล่นอ่ะ
เฮ้ย airdrop แก๊งเฮ้ย
เออดีเก้าเล่นปืนอ่ะ ขออนุญาตเตะนะ
ต้นไม้เดินได้
เฮ้ยสับหมูเหี้ย สับหมู
ไปเลยเหรอ โอเค
ไอดีสามเอ็ดเนี่ยสับหมู
มันเตะไงวะ ลืมละ ช่างมัน
นี่เหี้ยควย จอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงใส่กูอยู่เลยมึงว่ากูไม่ได้ควาย
สับหมูพี่ดีสามเอ็ด เอฟพ่อมึงไอ้เหี้ย ร้องจัดไอ้เหี้ยสับเอฟนี่ สับกูนี่เลยเหี้ย
มีคนเล่นปืนอ่ะ
ด่ากันทำไมขอรับ
เดอะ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  เดอะเดอะ
ฉันรู้ไม่เป็นไร
นี่คือบรรยากาศตอน airdrop นะ ก็จะมีเพลงแดนนิดนึง
โอ้โหไล่แต้มฟรีว่ะไล่แต้มฟรี
เอ้ยคุ้มกัน
เฮ้ยประชาชนมั่ว ไอดีสามเอ็ดมั่ว
เข้ามาดูเฉย
นี่นี่กูต้องเกาะแอดไว้ก่อน
เอส เค พี่ เอส เค เอส เค มึงเอามันที่ เอส เค
โอ้ย
เอาแต้มแคป
ยังยังไม่ได้เล่นเลย
ดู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 เหี้ยวิ่งอย่างเร็วเลย
ใจภูมิใจภูมิใจแล้วหมารอบกัดกูภูมิใจแล้วกูภูมิใจ
ไอดีเจ็ดอะไอดีเจ็ดเกี่ยวอะไรอะไม่มีแก๊งอะ
หมารอบ หมารอบกัดแม่งภูมิใจกูรั่วเลย
ไอดีเจ็ดไม่มีแก๊ง
เฮ้ยดึงอะไรเนี่ยเฮ้ย
กูอะไรอ่ะเอาปะล่ะ
airdrop ยันลั่นอ่ะ
ไม่ต้องดึง
ตามกูดิตามกูดิ
ดาบมรกตดาบมรกตมันแรงกว่าแอด
ไอ้มอนมึงลงมาช่วยดิ
เนี่ยเนี่ยแต่กูถ่ายปะเนี่ยกูแต่กูไม่แคปหรอก กูสะอาดพอครับไม่ต้อง เอ้ยแอดดอห้ามเล่นปืนแอดดูหน่อยดูหน่อย
airdrop ห้ามเล่นปืนนะไอ้ควายมึงเออแดกควยเลยเนี่ย
โอ้ยควายเออแดกครับ
โอ้ยเหี้ยเอ็นดอร์เก้า
ควยตัวก็ใสเนี่ย
ร้อยเก้าไอสัตว์แรมสามไอควาย
ตัวก็ใสเนี่ยมึงลง mod ควยอะไรเนี่ย
นี่ได้ปกคลิปละ
เลยมึงมึงหลุดเชี่ยอะไรโง่มึงหลุดเชี่ยอะไร หลุดซีซีเนี่ย
หลุดที่อะไรเออจริงจริงจริง แก๊งเดียวอ่ะพี่ไหวชิวอ่ะแก๊งเดียวอ่ะ
เอ้ย
ขอแย่งด้วยคนได้ป่ะพี่
เก็บเก็บเลยสนสนสน
เอ้ยกูได้ดอก
สนสนประชาชนไม่เกี่ยวสนสนสนประชาชนไม่เกี่ยวเก็บเลย
เอ้ยมึงเอ้ยมึงควยอะไรเนี่ยเอาเอาไอ้เหี้ยหลุดนะเฮ้ย
โอ้อยากได้อะพี่ขอแย่งด้วยได้เปล่า
นะมึง นะไอ้เหี้ย
ใครก็ได้
เพลงอย่างมันน่ะ
เฮ้ย
เฮีย
ดูดิโอ้โหประชาชนมาจากไหนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนเก็บแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้
ประชาชนเล่นไม่ได้
เสือกมึงจะเล่นเหรอ
ย โอ้ย
สนสนสนมึงรีเกาะดีสนรีรีเกาะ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 มึงสูบบุหรี่ก็ได้สนสนตอนมึงตอนมันตีมึงอ่ะมึงก็สูบบุหรี่เลย
โอ้ยเยสสองคนนี้ดูดิดูดิดูดิ เยสเยสเยส ของอ่ะ
สูบบุหรี่รัวๆ
ตายโง่
โอ้โห มันทัน มันทันสนสนกูเคยทำอยู่
ผมว่าคนนี้ได้แน่เลยไอดีหกเนี่ย
แรกนะ
ไอดีหกน่าจะได้อะผมว่า
ควยเล่นมอดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ดับแก๊งแม่งตีกันเองว่ะ ใช่ฉันไม่ตีกันเฮ้ยแจ็ค
เอ
แจ็คแจ็คเพื่อนกันไม่ใช่
เออ
อ
เหรอแจ็ค
เออ
แจ็คเราเพื่อนกัน
หาซื้อหอยครับ
หอยอะไรครับหอยอะไรครับ
หาซื้อหอยครับหาซื้อหอยครับเย่เย่เย
หอย่า
กูได้เหรอ หอยดาวหอย
โหยมีคนได้แล้วนะครับผม airdrop ตอนนี้
โอ้ไม่ได้เล่นเฮ้ยใจเย็นกัน กูตายไปนานเลย
กูหิวตีนเอสเคว่ะหิวตีนเอสเคว่ะไอ้เหี้ยกูอยากกินส้นตีนเอสเคว่ะไอ้สัตว์มันเป็นไงวะ
มันจะเป็นแก๊งชมพูนะครับผม ที่ได้ airdrop วันนี้
เฮ้ยนายอยู่ได้หรอ น่าแม่เรียกวะเนาะ
เฮ้ยกูไม่ได้ของอะไรเลยเนี่ยกูจะเล่นทำไมวะเนี่ย
<laughs> มันต้องหันมันต้องหันไปดูด้านหลังอ่ะกูรู้ว่าปิดไมค์ไปดูด้านหลังแน่เลยตรงเนี้ยเออ มีวะ ว่าตรงนี้แม่งปิดไมค์ไปดูด้านหลัง
โอเคนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ขอตัวเพียงเท่านี้แล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ได้ครับดูอะไร
แล้วเจอกัน
ถ้าหลุด
บาย
ควายมาสตอรี่ไอ้โง่